โอ้ยพี่น้อง แม่นอีหยังนี่ ปูนา ปูนาขาเกโบยเลิศสะแมนแตนนี่อันใหญ่คักเบิ่ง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 พี่น้อง มันอันใหญ่คักอีหลีอีหลอสิเฮ็ดให้เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะโอ้ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา เบิ่ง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 พี่น้อง ปูนาขาเกโอ้ยเห็นไหมเห็นไหม นึ่งสุกแล้ว กินกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนะจ๊ะอีสานบ้านนอกโอ้ยผักกับพ่อผักเลิศสมันแตนหิมะบัดที่นี่พี่น้องมันลุยพี่น้องจะไอพี่น้องบ่ละสมันแตนไหนปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายมาซอยไข่แน่บ่ละสมันแตนพี่น้องมากินข้าวกับตำบักหุ่ง มามามาซอยกันซอยกัน มาสิมามาซอยกันซอยกัน ออกมาซอยออกมาซอยมาซอยตำบักหุ่งกับยายชมพู่บู๊ยสมัยแต่ละสกินจังไหนมันขี้ขาไงขอปักเก้าอี้ดีๆก่อน ฝนตก กินข้าวแล้วไปส่งครีม น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานบ่เลยสมัยกันน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามมือแรงฟันหวาน <laughs> เชียร์สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุมสู่คน ดื่มน้ำเยอะๆมีประโยชน์ เพราะว่าวันหนึงให้ดื่มน้ำวันละ8 แก้วป่ะ แก้วเดียวเอาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> 8 แก้วนิดหน่อยแต่ว่าแก้วเดียวแก้วใหญ่ๆไง ลุยก่อนอื่นลุยตำหูก่อนที่มาไปถึงมาซอยมามามาซอยกันซอยกันซอยตำหูกระผักโอ้ยเหมือนใส่เหมือนใส่ขึ้นง่วงคือควายดดเนาะ ลาวใส่ลาวใส่ผมจะแซ่บ อีสานมันนอกลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยตำหูแบบอีสานมันนอกลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเป็นนอกสุขุมคนปะล่ะ คำบอกยังไงเลยมือสั่นปานขี้เหล่ากินแล้วไปส่งครีม สิกินจั่งใดดี เนี่ยหวานช่วยๆ สากกะเบือล้างแค้นนี่ ทุบด้วยสากกะเบือล้างแค้น ขอเวลาทุบแป๊บหนึ่ง ทุบแล้วเละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย ทุบแล้วเรียบร้อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย น่าเลิศสมใจนะ เนื้อมันหวาน เนื้อหวาน มันสดไง สดปิ้งๆ ป๊าด นั่งกินเบิดมื้อเลยนี่ มันเลิศสะแมนแตน ไม่ยังจัน จันเบิดมื้อเบิดคืน ขายลอตเตอรี่หมดแล้ว ขายลอตเตอรี่หมดแล้ว รอลุ้นจองเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ทันได้ได้ วันที่ 1 วันที่ 1 ที่ 31 ลุ้นจองแน่นอน หน่อย โอ้ ออกจังได๋ เนื้อมันขาวบ่ เนื้อขาวจูนพูน มันสดไหมจ้า มันสด สดกับยายชมพู่เลย สดปิ๊งปิ๊ง โอ้ ปูสดนึ่งนี่มันติดอันอิหยังก็ล่ะ ปูสดแม่เอามานึ่งแล้วมันติดเนาะ มันติดกาบติดเปียกมันเนาะ เห็นบ่ โอ้ หน่อย อันนี้จิ้มอยู่เลย มาสน ออกมาได้แล้วเนี่ย หน่อย เอาเนี่ย เอาเนี่ย ว่าพี่ชื่อ ใครถามว่ายายพูดภาษาอะไรฟังไม่รู้เรื่อง ภาษาต่างดาว ภาษาต่างดาว เราทำแบบ มันติดเปียก เพราะมันเป็นปูสด เหมือนเขาเอามานึ่ง นึ่งแบบสดๆ มันก็เลยติดเปียก ถ้าแบบปูที่เขาซื้อแบบที่เขานึ่งแล้วนี่ เขามานึ่งอีกรอบสองนี่บ่ติดเด้ แกะง่าย หวาน หวานจ่วยๆ พี่น้อง ผักม้วนใส่ม้วนใส่ กินนึ่งปูกับตำบักหุ่งพี่น้อง แค่ซื้อกัน แซ่บคัก นี่เส้นมันบ่แม่นจืดๆ เด้ เส้นมัน เส้นใยมัน แซ่บแซ่บ กินแบบนี้มันแซ่บ กินข้าวมันแซ่บ บ่แซ่บมาลองกินเบิ่งแซ่บดี ตกใส่ ตกใส่บุ มองบ่เห็น ตาฟาง เฒ่าแล้ว ตาฟาง บ่อยากพาก เพราะมันเป็นหนังกลางแปลง เปียกมัน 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 ออกมาแล้วเนื้อมันขาวครับ ขาวชมพูนะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ ใหญ่อย่างหมุนในห้องทำงาน กักกัก พี่น้อง 5 นิ้ว 10 นิ้ว หมดคำสิเว้า อ้างทุกคำ ไปกินอ้างเนาะ ไม่ใช่ว่า เปิดโชว์ก็คือแบบว่า เปิดอ้าง ภาษาอีสานเขาก็อ้าง มา ภาษาฝรั่งก็โชว์ เห็นปะ ภาษาอีสานก็อ้าง ภาษาไทยก็อวดนะ เลิศเหมือนกันเนี่ย เยี่ยมตับ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งคีบมัน เบิ่งคีบมันก็หัวใหญ่บ่ใหญ่ ฉันใหญ่มาก ฉันใหญ่คับฟ้า ฟ้าวกินไปส่งทีมฝนตก มื้อนี้วันจันทร์ ตกเบิดมื้อละมื้อนี้ สรุป ฝนบ่หยุดตกก็สิไปคือเก่าล่ะ ที่จริงสิกันไปตั้งแต่มื้อเช้าแล้ว มันตกแฮง เลยบ่ได้ไป รู้จงปงอ่ะ โอ้ย สนุกอยู่ สนุกกินหน่อย มันแซ่บปะล่ะ ทุบมันนี่ แล้วแหละเลย แล้วเราสนใจ จะมาทุบมันก็กินบ่ได้เนาะ พี่น้องแซ่บ ขอเวลาแกะปูก่อนพี่น้อง นั่งแกะนั่งกินเบิดมื้อ กินอิ่มแล้วไปส่งทีม แล้วเลิกกันตั้งแต่ แพ้บ่เลิก เลิกคนเดียว